เจนน่าเข้าข้างในพี่กันอยู่ โอเค
สวัสดี
พร้อมไหมคะ
สวัสดี
สวัสดี
กระเถิบเข้ามาอีกไหมคะ
ไลฟ์แล้วนะไลฟ์แล้ว
โอเคกระเถิบกระเถิบเข้ามาใกล้ๆโต๊ะนี้นะคะ
โอเค
อ่ะ โอเคค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ะ
อ่าแนะนำตัวกันหน่อยสิ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ginnynatnicha ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจน่า aangelinaa ค่ะ
สวัสดีค่ะ reneeveronicaa ค่ะ
สวัสดีค่ะมิวทันทิพย์ค่ะ
อ่าเป็นยังไงในที่สุดก็มาถึง Final อี พี
ก็จะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากอะคือเหมือนแบบเราเพิ่งถ่ายแล้วอยู่ๆก็แบบ
จบแล้ว
เออ ก็เลย คือ ด้วยความที่ว่า first episode อะมันเป็น scope ที่เล็กแบบหมายถึงว่า เล็กกว่านี้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นก็คืออบอุ่นแล้ว แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง เพราะว่าเราก็ได้เลื่อน scope มาใหญ่ขึ้น
ใช่
แล้วเราก็เกิดแบบ ว่าเขาเรียกว่าอะไรปรากฏการณ์เนาะ <laughs> คือจริงก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาอยากอยากดู last episode เยอะขนาดนี้
อ่า
ซึ่งบัตรเราก็ขายหมดภายในแบบ ประมาณ
เร็วอ่ะเร็ว
ไม่กี่ชั่วโมงเองเออเป็นเป็นยังไงบ้างพี่จินนี่เป็นยังไงบ้าง
ชั่วโมงหนึ่งป่ะ ใช่ ก็รู้สึกแบบ
ก็ คือใจหนึ่งอ่ะก็ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบในที่สุดเราก็เราก็ได้เจอทุกคน แล้วก็เออมันก็เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วเนาะแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ใจหายเหมือนกัน เพราะว่าก็ก็ไม่อยากให้มันจบเลยอ่ะแบบทุกวันเสาร์ต่อไปอาจจะเหงานิดนึง
อืม
แต่ก็ไม่เหงามากหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเรามีอะไรเสิร์ฟให้เรื่อยๆ
เออ
เออ
อืม
ใช่ แต่ว่าเมื่อคืนก็ตื่นเต้นนอนไม่หลับเลย
อืม
ค่ะ
อ่ะพี่มิวเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึก ดีใจแทนน้องๆมากๆแล้วก็เจอแม่ๆเทรนกันแบบโหนี่รู้สึกว่า เฮ้ยเขาเก่งกันมากที่
อืม
เห็นขึ้นเทรนเป็นเลขตัวเดียวตลอดใช่ไหมคะ
อืม
ใช่แล้วก็ ดีใจที่มาถึงวันนี้ค่ะแล้วก็ เราก็ เออก็แอบใจหายที่ต้องบอกลาตัวละคร
อืม
แต่ก็ ดีใจดีใจค่ะ
อ่า
ก็นั่นแหละมันก็แบบ
เรเน่เป็นยังไงคะ
รู้สึกยังไงคะคุณ
ก็
เพราะว่าสองวีคที่ผ่านมานี้คุณแบบว่าเป็นที่ฮิวใจให้คู่เขาตลอดเลยนะ
เขาร้องไห้
ใช่ ก็ รู้สึกเหมือนหุย อี พี นี้เราก็เราแบบ Avenger มากๆ <laughs> ก็รู้สึกรู้สึกตื้นตันใจค่ะ ดีใจที่มีแฟนๆ <coughs> ดีใจที่มีแฟนๆ ชอบซีรีส์พิษรักเยอะขนาดนี้ ดีใจที่ทุกคนแบบ support น้องๆของหนู แล้วก็ support แบบบ้านเราขนาดนี้ ก็ตื้นตันใจมากๆ แล้วก็แบบ พอเข้ามาพอเข้ามาตรงนี้เราเห็นแบบทุกอย่างแล้วก็รอ แค่เวลาที่ทุกคนจะเข้ามาเพื่อแบบทำให้มันเป็นเอ่อ ending ที่สมบูรณ์
อืม
ใช่
อ่ะที่นี่เจน่าวันนี้เรามีโชว์อะไรมาให้แฟนๆหน่อย
อืม
เราก็มีเพลงเพลงซีรีส์มาลองให้แฟนๆฟังค่ะก็
เออ
จะเป็นเพลงอะไรต้องรอก่อน
ใช่มันก็เป็น
เออ
ใช่เดี๋ยวมันจะไม่สนุก
เพลง เข้ากับ mood นี่แหละค่ะ ก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ดูว่า มันจะ จบด้วย mood อะไร
แต่ก็มีเพลงเซอร์ไพรส์นะ
เออ
มีมีโชว์เซอร์ไพรส์อยู่แต่
ใช่
ค่ะ
ว่า คืนนี้แหละ เดี๋ยวก็จะได้ชมกัน
อ่ะ
ใช่
เอาเราพูดถึงที่ผ่านมาเนอะว่าแปดเก้าคือแฟนคลับ ตับไตพังไปหมดแล้วน้ำตาไหลคนพวกคุณ
ค่ะ
react เองก็ยังร้องไห้
ใครร้องไม่มี
ก็
<laughs>
ไม่มี
อ่ะยังไงซิมันเป็นยังไงซิ อ่ะเอาเอาเริ่มจากใครดีเริ่มจากพี่หมอเปรมก่อนไหมคะเป็น
คือ
ค่ะ
คนที่ตัดทุกสิ่งอย่างเลย
อ่าก็ คือเราก็ตัดเขาเพราะว่าด้วยปัญหาทางบ้านเนาะแบบว่าเราก็ไม่ได้ อยากจะตัดหรอกแต่ว่าก็ต้องยอมรับค่ะว่า อี พี เก้าเศร้าเศร้าจริงๆอืมแต่ว่าเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ อาจจะต้องเตรียมทิชชู่เตรียมเพื่อนข้างๆคอยปลอบหรือเปล่าอะไรยังไงก็ต้องคอยลุ้นกันค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก็ รู้สึกว่าเออเราเราได้เห็นใน part ที่เราอยากเห็นไปเยอะแล้วเนาะแบบตอนที่ถ่ายกันนะคะซีนดราม่าตอนนั้นเขาบอกให้เล่นก็เล่นแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้มีเวลามานั่งเช็คหลังกล้องหลังมอเลยว่าเออแบบมันจะเป็นยังไงก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแบบเออการแสดงครั้งแรกของพวกเรามันออกมาเป็นยังไงแต่ว่าโดยรวมแล้ว พอดูแล้วมันก็เออ มันก็ภูมิใจค่ะภูมิใจเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคแบบ our hard work pays off เนอะ
อืม
อะไรค่ะ
เจน่าล่ะ
แต่เจก็รู้สึกว่า ดีใจนะคะ เพราะว่า คือ ในซีรีส์อะเจกับพี่เจนนี่ต้องร้องไห้อยู่แล้วแหละ มันมันเป็นไปตามบทแล้วก็เป็นไปตาม
อืม
direction อะไรเงี้ย แต่กลับกลายเป็นว่าพอเจเห็นคนที่ดูซีรีส์เราแล้วเขาอินตามแล้วเขาร้องไห้อะ มันเลยทำให้หุย สิ่งที่เราทำอะ
อืม
คนเขาเหมือนแบบ เขาเชื่อในสิ่งที่เราเล่นจริงๆ
อืม
เหมือนกับที่เราเชื่อในบทละคร แต่ซึ่งกลับกลายเป็นว่ามีแบบคนดูที่ร้องไห้อะ กลับกลายเป็นว่าเจไม่ได้คือเจก็ดีใจนะที่ทุกคนร้องไห้แต่คือหมายถึงว่า <laughs> เข้าใจว่าคือหมายถึงว่าเจดีใจที่ทุกคนแบบได้รับสิ่งที่เจส่งไป
อืม
อืม
เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ
สื่ออารมณ์ถึงทุกคน
มันเออใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็แบบเห็นคนแบบอินตามอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เออคนเขาเชื่อในสิ่งที่เราเล่นแล้วก็รู้สึก happy กับการที่คนดูได้รับสิ่งที่เจแบบพยายามฝึกฝนที่จะแบบส่งให้อะไรเงี้ยเพราะว่า เราใช้เวลากับซีนแบบดราม่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างที่จะยาก เจว่ามันคือ part ที่ยากที่สุดในเรื่องนี้เลย
อืม
เพราะว่า คือหนูถ่ายกันแบบ continue สองชั่วโมงอะค่ะ ในฉากฉากเดียวอะไอฉากยื่นแหวนอะ
อืม
เราก็ต้องร้องไห้อยู่อย่างนั้นจนแบบ ไม่มีน้ำตาแล้วอะแล้วกลับกลายเป็นว่าที่ทุกคนเห็นฉากต่อไปที่หนูออกที่จะเดินออกมาจากประตูแล้วเจก็ล้มตัวร้องไห้อีกอะ เจก็ยังต้องร้องต่ออีกอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ทำให้เหมือน เจว่าด้วยแบบ story ที่ถ่ายอะหมายถึงว่า ทุกพื้นที่มีเรื่องเล่าอะนึกออกไหมคะ <laughs> ทุกสถานที่มีเรื่องเล่า แต่ว่าพอเจเห็นตัวเอง คือเนี่ยพวกเนี่ยเขาก็จะดูแล้วร้องไห้ใช่ไหม แต่เจเป็นคนที่ดูผลงานตัวเองแล้วก็คิดว่า คือมันไม่ได้เป็นการติตัวเองหรอกนะคะ แต่คือหมายถึงว่าเจดูแล้วเจก็ดูว่า เจต้องปรับตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าเจควรแก้ไขอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เจเป็นคนตั้งใจดูมาก ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะดูรายละเอียดของตัวละครนั้นๆน่ะว่าเจจะแก้ไขอะไรได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วตอนดราม่ามันเกิดเรื่องราวแบบค่อนข้างที่จะเยอะ คือเจร้องไห้ เจร้องไห้มาแล้วสองชั่วโมงใช่ไหม แล้วเจก็ร้องไห้ไม่ออก แบบไอฉากที่จะต้องร้องไห้หนักๆอ่ะ มันเลยกลับกลายเป็นว่า ผู้กำกับกับพี่นกแล้วก็ acting coach อะ คือเขาก็ต้องใช้งัดวิธีที่แบบ เอาเอาอย่างอื่นมาเล่นอะนึกออกไหมคือให้เขาให้เจต้องแบบร้องไห้ให้ได้
อืม
สิ่งที่ทำก็คือ แบบอันนี้ก็แบบอันนี้เราก็เกิดการขอโทษกันแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> แต่คือหมายถึงว่าครูอ้อก็แบบ จับเจออกมาใช่ไหมเขาเห็นเจแล้วว่าเจพยายามแบบ เอาทุกเอาทุกอย่างขึ้นมาแล้วในชีวิต แต่มันก็ยังไม่ได้ เพราะมันหมดไปแล้ว เจเขาก็เลยใช้การที่แบบจับขึ้นมาแล้วก็พูดว่าแบบ เนี่ย คนทั้งหมดเนี้ยรอเจน่าอยู่คนเดียวนะ ถ้าเกิดเจร้องไม่ได้เขาต้องเสียเวลากันไปอีกเท่าไหร่ เราพูดดังมากทุกคนก็คือแบบตากล้องตากล้องก็คือมองหน้าเจก็แบบ <laughs> เราเขาเราครัวก็สั่งสามสองหนึ่ง ร้องให้ได้นะ ถ้าเกิดร้องไม่ได้ก็กลับบ้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเจเปิดอันนั้นมา เจก็ร้องเลย <laughs> เจร้องไห้สรุปแล้ว ฉากนั้นใช้ได้ แต่ว่าหลังจากที่เขาคัดอะ จะหยุดร้องไห้ไม่ได้เลยคราวเนี้ย <laughs> จะหยุดร้องไห้ไม่ได้แต่นั่นแหละค่ะมันก็เลยเหมือน
เออ
เออมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง เพราะว่า acting แบบเพราะว่าครูอ้อก็อยากให้เจที่จะร้องไห้ได้ เขาก็คงสรรหาวิธีช่วยเจแบบ ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เข้ามาขอโทษแล้วเขาบอกว่านี่มันคืออีกหนึ่งวิธีที่แบบ
อืม
ในไฟไหม้ขนาดนี้มันแบบต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่เจก็ไม่ได้โกรธอะไรนะคะ เจก็รู้สึกว่ากลับกลายเป็นว่านี่แหละเจก็เลยรอดูฉากว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
เออ
ใช่ ค่ะ
อ่ะพี่มิวล่ะหลายคนบอกว่าอยากมีเพื่อนแบบหมอโบมากทั้งไฟทั้งช่วยทั้งทุกสิ่งอย่าง
เออขอแก้ข่าวกันนะคะไม่ได้เจ้าชู้ค่ะ
หมายถึงอะไรชีวิตจริงหรือว่า
และ หมอโวค่ะ
อ้าวแล้วชีวิตจริง
ชีวิตจริงก็เป็นคนดีค่ะ ขอแก้ข่าวก่อนรักพี่สิตาคนเดียวค่ะ
ห
ใช่เพราะว่า
เออ
า
ใครเจอหน้าก็อย่าอย่านะไม่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
เออเออ
เออ
ใช่ไหมอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นยัง
ใช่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 
เป็นยังไงกับครั้งนี้กับบทบาทหมอโบหลายคนก็คือชมมากยิ่งมองช่วงท้ายๆนี่คือแบบว่าปลอบใจเพื่อนสุดตัว
ก็ โอ้ก็
มันเป็นบทเนาะมันเป็นบท
ก็ มัน
มันเลยต้องเล่นตามเป็นบท
ยังไงคะพี่มิว
ให้ react เป็นคำตอบได้ไหมเพราะว่าแบบเออด้วยความที่เรา แต่บทเออบทเรามันก็ยากแต่มันก็ไม่ได้ยากเท่าของน้องใช่พอเรา เออเอาเป็นว่าดีใจแทนน้องที่ใช้แสดงออกมาได้ให้เราเสียน้ำตาได้
ไม่แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันเป็นไปตามหมายถึงว่าคู่พี่มิวพี่เน่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ตัว pop up ตัว pop up ที่ทำให้ฉากฉากหนึ่งมันแบบนึกมัน complete อะ
อืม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 
นึกออกใช่ปะมันเลยก็มันเลยโผล่มาในแบบ มันเลยจะเป็นซีนที่ secret อะไรเงี้ยเช่นแบบฉากเช็ดผมอะไรเงี้ยมันก็จะออกวุบแบบ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นคะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออมันจะเป็น feel นั้น
มันจะมีมันจะมีมันจะมีความหมายของมันแบบ
อ่ะ
เออ
ทุกๆทุกๆซีนอ่ะมันจะเหมือนพอเราให้คำปรึกษาเขาใช่ไหมคะ
อืม
เรามันก็จะคัดมาที่อ้าวแล้วคุณล่ะคุณ practice what คุณ preach หรือเปล่าแบบแล้วตัวคุณล่ะคุณทำยังไงแบบหรืออย่างเช่นแบบฉากแบบ เอ่อง้ออย่างเงี้ยที่เราแบบเฮ้ยมันไม่ได้อยู่จะมาแบบรอเป็นวันใน
อืม
อืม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 
การง้อไม่ได้อย่างคู่เราอย่างเงี้ย ซีไม่ถึงแบบห้านาทีเราก็ง้อกันแล้วเราก็เหมือนแบบก่อนที่เราจะไปแนะนำเขาอะตัวเราเองก็ต้องเหมือนมีแบบประสบการณ์อะไรอย่าง
อ่าอ่าใช่ใช่
อืม
ใดๆมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เอ้ยแต่
อืม
เราก็
ว่ามันยากตรงที่ มิวอ่ะเป็นคน <laughs> คือไม่เหมือนหมอโบเลยใช่คือหมอโบจะให้คำปรึก
หมายถึงอะไรคะเจ้าชู้หรือว่าอะไร
เหมือนไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเขาบอกแล้ว
อ๋อ
เป็นคน
ไม่
เขา
บอกว่าไม่ต้องชูแก้ข่าวแล้ว
เป็นคนซึน
เออเหมือน เราจะเป็นเพื่อนที่จะไฟแทนเพื่อนจะแบบ เหมือนหาคำปลอบนะ มิวจะไม่คือมิวจะแบบ เหมือนจะไม่ได้พูดคือจะเป็นคนพูดให้คำปลอบปลอบเพื่อนหรือว่าให้กำลังใจเพื่อนไม่ค่อยเป็น
อืม
ใช่ใช่จริงๆแล้วจะเป็นคนให้กำลังใจ
เราเป็นคนนิ่งเหอะเราไม่ค่อยไม่ทันอะไรใช่ปะ
เออ ทันแต่ว่า
อ่าทันอยู่เนาะ
แต่ว่าไม่ทันเจน่าคนเดียว
เฮ้ยเราตีกันแค่ในเรื่องพอ
ไม่ทันเจน่าคนเดียวนะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบถึงบางทีเขาอาจจะแบบไม่ใช้คำพูดในการแบบให้กำลังใจแต่เขาก็จะมาแบบ
เออจะเป็นคนให้ใช้เออ
หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆอืม
ใช้คำพูดไม่ค่อยเป็นอ่ะอืมจะแบบไม่เป็นไรนะอยู่อยู่ข้างๆอะไรอย่างนี้
เออ ยังไงหลายคนเขาบอก
ใช่
จะ
อิจฉามากหมอโบนี่คือมีพี่สิตางทั้งสวยทั้งดุทั้ง แบบทุกอย่างเลยเออ ยังไงคะเรเน่
ก็ ดีใจมากๆที่ได้มารับบทพี่สิตาเพราะว่าตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ อ่านบทแล้วก็ตั้งแต่รู้ว่าได้เป็นแบบตัวละครของพี่สิตาก็คือแบบ happy มากๆเพราะเราอะอยาก อยากทำความรู้จักกับเขาเราอยากรู้ว่าแบบ เขา มีความเป็นมายังไงเขามีทัศนคติกับอะไรหลายอย่างยังไงแบบเขาเป็นตัวละครที่น่าสนใจสำหรับเรามากๆแล้วพอเราได้มารู้จักเขาจริงๆก็ อืมเดี๋ยวไว้ค่อยคืนตัวละคร
ขอเก็บไว้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยส่งตัวละครกลับใช่เพราะว่าเหมือนมี
เก็บไว้ก่อน
special relationship กับพี่สิตามาก
อ่า Feedback ดีขนาดนี้มันจะต้องมีอะไรอีกแล้วหรือเปล่าเริ่มจากคู่จิน นี่กับเจน่าก่อน
มีอะไรนี่คือหมายความว่าอะไรคะ
มีอะไรหมายความว่า
หมายถึงว่ามันต้องมีอะไรต่อจากนี้แล้วหรือเปล่าผลงานอะไรอย่าง
อ่า
อ่าพูดได้เลยปะคะ
นี้ เอ้ย spoil นิดนึง
หนูพูดจริงนะคะ
เขา
อ่า
ใจเย็นนะ
เขาจะบอก line up ผมแบบวันเดือนปี
เจน่าเดี๋ยวเข้าห้องดำ
อ๋อ
อ๋อ
หมด
โอเค
โอเค
คือมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะ ตามหลักแล้วเนาะเพราะว่า มันก็ต้องแบบต่อต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ คือเจว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องมี แต่เจว่าสิ่งที่ มันแบบ อยากให้ทุกคนแบบที่ทุกคนรออะมันคงเป็นเรื่องอะไร แล้วมันจะเป็นบทแบบไหน มันจะเป็นหมอกับคนไข้อีกหรือเปล่า หรือว่ามันจะเปลี่ยน
ไปละ
หมอกับคนไข้
ไปห้องดำกันอีกแล้ว
อ๋อจะเป็นใครนะ
เป็นนักแสดง
อ๋อเอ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 อ
นักแสดงนักแสดงนักแสดง
นักแสดงนักแสดง พอดีค่ะ ช่วงนี้เป็นคนไข้
เรานอนอยู่ในห้องนะรออยู่
เออ
ตอนตอนนี้เป็นคนไข้อยู่
คือ คืออยากให้ทุกคนรอลุ้นดีกว่าค่ะ ว่าบทของเราอะเราจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน
ใช
แบบเราจะได้รับบทอะไร
่ อ่ะอาจจะเป็นจินเจหรืออาจจะเป็นเจจิน
หรือว่าเขาจะ อ่ะยังไม่จบเนาะเรื่องเนี้ยเออ
อ่า
ทุกงานเลย ตีทุกงาน
ไม่เราเราก็ดักเขาไว้ก่อนไงถ้าเขาถามก็บอกว่าอ่าอันนี้ก็อาจจะต้องรอลุ้นเออ
อ่า เออ
ค่ะ แล้วก็รวมถึงแบบ การได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แค่ในซีรีส์เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ เฮ้ย
เออ
มันจะ
เออ
อะไรแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เอออะไรอะไรฟ้าฟ้าเออท้องฟ้าสวยดีนะเออ
เอ้ ยไปกันหมดแล้วตอนเนี้ย
แฟนเจอ
อ่ะพี่
เออค่ะ
อ่า แฟนอะไรนะแฟนเจอ
แฟนเจอ
เจอแฟนเออ
เออ
Nice to meet you นะคะ
ใช่ค่ะ
พี่มิวกับพี่เน่นะคะ
ก็ของเราเหมือนที่เจน่าพูดเลยค่ะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละมันต้องมีอะไร
อืม
เพราะว่า
หรือว่าคุณจะมีแบบ
เราก็ เดี๋ยว
อ่
อ่ามัน
อ่ะก็
า
มันมันจะต่อกันหรือมันจะเป็นอีกอย่างหรือมันจะยังไงอะก็ไม่รู
ยังไงอืม
ก็ไม่รู้ว่าคุณจะอยู่สถานที่ไหนกันเนาะ
้ ก็ไม่รู้ เออไม่รู้ว่า
บนฟ้าหรือบนถนนหรืออะไร
หรือว่ากำลังแบบลอดอุโมงค์
เหนือ
หรือว่าจะเป็นแบบ
อยู่
อืม
เอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
ภาค
เฮ้ย
ภาคไหนอะไรใด
ให้ไหนพี่เน่ spoil หน่อยสิ
ๆ spoil อะไรคะ spoil
spoil ไม่ได้หรอกถ้าเราพูดมันก็หลุดหมดอ่ะก็ให้
อืม เขาจะ
ให้แม่ๆและ
หลุดก็ได้หลุดก็ได้
ตอบ
แฟนๆ
เนาะ เราก็รู้กันแค่นี้ก็พอ
spoil spoil
ไลฟ์อยู่
อ๋อไลฟ์อยู่ อ่า
ให้อะไรให้เวลาเป็นคำตอบเหรอเลย
spoil spoil ว่าแบบ เป็นคนเป็นคนชอบคนซึนซึน
ฮะ
อืม
หมายถึงบทหรือเราชอบหรืออะไรนะ
อาจจะเป็นอ่ะเอออาจอาจจะเป็นอาจจะเป็นแบบตัวละครอาจจะเป็นแบบอะไรอย่างอะไรยังไงไม่รู้เหมือนกัน
เออ
หรือ
อืมทำอาชีพอะไรคะ
เอ้ยเธออย่าไป
อาจจะเป็น
อ๋อ
spoil เขา
ทำทำ
อาจจะเป็นอาจจะเป็น
เจน่า
หลายอาชีพอยู่
อาจจะเป็นหมอเหมือนเดิมก็ได้นะ
เพื่อนแบบ
เออ
เราอาจจะเป็นคนไข้ก็ได้รอบเนี้ยเราไม่เป็นหมอแล้ว
หรือว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็น
เป็นไข้ผมเป็นแล้วครับ คนไข้อ่ะ ไม่ต้องเป็นแล้ว
หรือว่า
ขอเป็นอีกคน
หรือว่าจะเป็นเพราะรักต่อ อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่รู้ หรือว่าจะเป็นอีกเรื่องนึง
พอแล้วค่ะ พอดีกว่าพอดีกว่า
<laughs>
อ่ะ
คำถามต่อไปค่ะ
อ่ะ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 
เดี๋ยวมันจะเลยเถิดกันไปมากกว่านี้
หล่อเจน่า ไม่ต้องไปตั้งนานแล้วแหละ
<laughs> เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดหมดแล้ว
อ่ะให้แต่ละคนขอบคุณแฟนๆหน่อยสิที่แบบสนับสนุนจนวันนี้เรามาถึงภาวลัยแล้วก็โซเอาด้วยอ่ะเริ่มจากพี่มิวก่อนละกัน
อือหือ
ก็ขอบคุณแม่แม่แฟนๆทุกคนนะคะ ทั้งของน้องแล้วก็ของมิวเรเน่นะคะ ขอบคุณที่เทรนมาตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี ล่าสุดนี้ แล้วก็เมื่อเช้าก็เห็นเริ่มเทรนกันเหมือนกัน
อืม
ขอบคุณที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่รักน้องรักมิวรักเรเน่นะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่คอย support พวกเราทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็ อี พี สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคำติชม ทุกๆคำแบบคือสังเกตว่าทุกคนที่ที่แบบที่ชมใน Twitter หรือทุกคนที่แบบ message มา คือคำชมของทุกคนคือแบบจริงใจมากอะแล้วแบบยาวมากทุกคนคือแบบวิเคราะห์แล้วแบบชมรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของแบบจินนี่ของเจน่าของเราของมิวทุกคนคือแบบวิเคราะห์ว่าแบบเออพวกแบบเห็นถึงความตั้งใจของพวกเราแบบสิ่งที่อยากจะขอบคุณมากๆ คือขอบคุณที่เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความรักที่พวกเราใส่เข้าไป พวกเราทุกคนเลยรวมทั้งทีมงานด้วย รวมทั้งผู้จัดด้วยพี่นกผู้กำกับด้วยขอบคุณมากๆที่ที่รู้สึกสิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปค่ะ
อืมค่ะเจน่า
อ๋อหนู <laughs> เอ่มก็ต้องขอบคุณแฟนๆค่ะ ขอบคุณทั้งเจ๊ว่าสิ่งอย่างแรกที่แบบขอบคุณทุกคนที่อ่านนิยายมาก่อนหน้านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ได้อ่านนิยายพิษรักอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนที่จะเป็นซีรีส์เรื่องนี้เป็นนิยายก่อนใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ได้รู้จักพิษรัก แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รอตั้งแต่ที่เราแบบที่มันขึ้นโปสเตอร์แบบยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครจะเป็นคนเล่นเรื่องเนี้ย ที่แบบตามหานักแสดงหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่รอ เอ้าก็ใช่ไงเขาขึ้นนี่ว่าแบบสเกลใช่ปะ
เออเออ
เออ แล้วก็ขอบคุณที่รอว่าใครจะเป็นคนเล่น คือจนถึงตอนเนี้ยมันคือ last episode แล้วอะจำนวนของคนที่เข้ามาดูมีทั้งแฟนนิยายแล้วก็แฟนๆคลับของเราที่เข้ามาเป็นแฟนคลับของเรานึกออกไหมคะ คือมันก็แบบสะสมจำนวนคนคนรักคนชอบขึ้นมาเรื่อยๆ ตามระยะเวลาของเรา จนตอนเนี้ยเรามีแฟนคลับที่ได้นั่งเต็มภาวาลัยแล้วอะ
เออ
นึกออกไหมคะ คือก็ยังมีบางส่วนที่กดบัตรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็เลยรู้สึกว่า มันเติบโตขึ้นมากๆ จากวันแรกที่เจเห็น จากวันแรกที่เราไปบวงสรวงกันใช่ไหม
บวงสรวงกัน
อันนั้นก็เป็นแฟนกลุ่มหนึ่งใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยก็เหมือนขยายวงแบบมีคนรู้จักเรามากขึ้น เจว่ามาทั้งแบบจากคนที่เจอพี่จินนี่ก่อน เจอพี่เน่ เจอพี่มิว เจอเจอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะเราสี่คนเนี่ย
แล้วก็เจอจีก่อนด้วย
แฟนๆคลับทุกคนน่ะกลับกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็คือครอบครัวพิษรัก เจว่ามันเลยทำให้ตรงเนี้ยมันเลยเหมือนแบบ เพิ่ม scope ที่ใหญ่ขึ้น แล้วทุกคนก็รอติดตาม แล้วจบตอนเนี้ย ทุกคนก็ยังถามถึงว่า เอ้ยซีรีส์เรื่องใหม่จะมีตอนไหน แล้วก็แบบกิจกรรมต่อไปจะคืออะไร หรือแบบโปรเจกต์ถัดไปคืออะไรอะไรเงี้ย ตรงนี้เจ๊ก็รู้สึกว่า มันเลยมีแรงที่จะแบบ ฮะ คือแบบมีคนรอผลงานเราแล้วอะแล้วก็ขอบคุณทุกคำแบบติชมเลยค่ะ ถึงแม้เจจะอ่านบ้างไม่อ่านบ้างอะไรเงี้ย แต่ทุกครั้งที่จะไปงานน่ะ จะเจอรอยยิ้มและแบบความ happy ของทุกคนมาโดยตลอด ทุกคนก็จะแบบเจน่าเจน่าสู้ๆนะอะไรเงี้ย คือ เจจะไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ แต่เจอะจะแบบเจจะสนุกกับแฟนคลับที่มาหาเจซะมากกว่า ถ้าเกิดทุกคนสังเกต เจจะไม่ค่อยเป็นแบบ เจจะไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลสักเท่าไหร่ แต่ว่าในชีวิตจริงอะถ้าเกิดใครมาเจอเจหรือว่าใครแบบผ่านได้คุยกับเจอะไรเงี้ย ทุกคนสังเกตดิเจเหมือน hyper อะคือแบบพอเจเจอทุกคนอะมันเลยแบบดีใจที่ได้เจอทุกคน เพราะว่าเจไม่ค่อยเป็นแบบ social girl ขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วก็ เจก็ได้เห็นทุกคนจากตาเนื้ออะไรเงี้ย <laughs> นึกออกไหม ด้วยแบบที่ผ่านมาเจก็แบบ ได้ไปเขาเรียกว่าอะไรอะมีแฟนคลับทำโปรเจกต์ใช่ไหมคะที่ เอ็ม บี เค ที่ผ่านมาอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบโอ้ คือแบบจำนวนคนแบบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอะ มันเลยแบบโอ้ นี่แบบ <laughs> นี่เจเป็นใคร <laughs> นี่เราเป็นใคร
เพิ่มก็เป็นนางเอกไงเป็นดาราแล้วไง
ก็นั่นแหละค่ะ คือ หนูก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเจเป็นนักแสดงหรือว่าเจแบบโหแบบ ก็อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเจไม่รู้สึกงั้น คือเจยังแบบตกใจทุกครั้งที่เจอแฟนคลับเยอะๆ แล้วก็ยังตกใจทุกครั้งที่แบบ มีคนรอติดตามผลงานอะไรเงี้ย ก็เลยแบบก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกงานหน้าๆ แล้วเจก็สัญญาว่ามันจะมีแน่นอนค่ะ
อ่ะพี่นี่
ค่ะก็พี่ๆแล้วก็น้องก็พูดแทนไปหมดแล้วเนาะก็อย่างแรกเลยก็หนูอยากจะขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ก็คืออะไรก็ตามเลยที่ทำให้เกิดเป็นเรื่องพิษรักขึ้นมาค่ะหนูรู้สึกว่ามันคือโชคดีที่สุดในชีวิตของหนูที่หนูได้เกิดมาแล้วหนูได้เจอกับทุกๆคนจากครอบครัวเราที่แบบเล็กมากๆในวันแรกตอนนี้มันก็ขยายใหญ่มาแบบเต็มภาวะลัยอะ
เล็ก เล็กมากแต่ใจทุกคนใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ แบบว่าตอนแรกอาจจะมีหนึ่งแล้วก็เพิ่มมาเป็นสองสามสี่แล้วก็ค่อยๆขยายมากขึ้นค่ะ แต่หนูก็ดีใจที่แบบเออคนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกอ่ะเขาก็ยังเดินกับเรามาจนถึงทุกวันนี้ มันเลยเป็นอะไรที่ทำให้หนูกับน้องแล้วก็พี่ๆทุกคนอ่ะรู้สึกใจฟูมาก เรารู้สึกว่าเออ เราผูกพันกันแล้วครอบครัวของเรามันขยายใหญ่มากขึ้น แล้วหนูก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าอ่ะหนูจะมายืนอยู่ตรงนี้ในโรงภาวลัยที่แบบที่นั่งเป็นพันกว่าที่ แล้วมันก็เต็มเร็วมากๆ หนูก็ยังคิดว่าแบบเออหนูอ่ะเป็นเด็กธรรมดาอยู่เลย แบบเราก็เป็นคนธรรมดาแต่เฮ้ยมันมีคนแบบอยากมารอเจอเรามีคนคอยส่งกำลังใจให้เรา หนูก็รู้สึกแบบ thankful มากๆค่ะ ไม่ว่าเวลาเราจะไปทำงานอะไรอ่ะ
ใช่
จะมีคนคอยเชียร์ทั้งทีมหน้าจอทั้งทีมหน้างาน แล้วก็หนูรู้สึกว่าบนถนนเส้นเนี้ย หนูไม่ได้เดินคนเดียว หนูมีเจน่า หนูมีพี่เน่ หนูมีพี่มิว และที่สำคัญคือหนูมีทุกๆคน ซึ่งเธออย่า
อะไรล่ะ
<laughs> เธอแผดเรา
อ๋อขอโทษขอโทษอ๋อ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ใช่
อืม
ก็มันมีทุกๆคนแหละค่ะ ก็เลยทำให้หนูอ่ะรู้สึกอยากที่จะเดินต่อไป แล้วก็อย่างที่น้องบอกแหละค่ะ ก็คือเหมือนทุกๆคนก็ยังรอผลงานต่อๆไปของเราใช่ไหมคะ หนูก็รู้สึกดีใจที่ เอ้ยเราเรามีคนรอแล้วว่าแบบ เอ้ยเราจะทำอะไรต่อไปหรือเราจะเติบโตไปในเส้นทางนี้ยังไง ก็พวกเราก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับ
พอจะเห็นเส้นทางแล้วค่ะ
ใช่ ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเส้นทางใกล้ๆนี้วันนี้ถ้ายอดเมื่อว่า อี พี เก้ามันก็ทะลุหกแสนโพสต์ไปแล้วเนอะถ้าวันนี้มันแบบทะลุ
ค่ะ
หนึ่ง เอ็ม อย่างเงี้ย มันจะมีอะไรไหมแบบ อัดฉีดหน่อยไหม
ไม่วันนี้จะให้ของขวัญก่อน
ใช่
หนึ่ง เอ็ม เลย
โอ
เอ
คือ
เอ
้
อ
อป่า
ใช่
แล้วถ้ามันหนึ่ง
เนาะ
เอ็ม ล่ะ
ร้องไห้รออะไร
อัดฉีดหน่อยไหมล่ะ
ไม่
อาชีพเหรอ
หนูอะมีหนูอะมีอะไรพิเศษมาให้ แต่ว่าถึงไม่ถึง หนึ่ง เอ็ม ถึงถึงมันจะไม่ถึง หนึ่ง เอ็ม อ่ะ หนูก็จะทำอยู่ดี ก็ก็รอนะคะ
เออ จับไปดูหน้าเจด้า
มีอะไร
ไม่มีหรอกพูดไปก่อน
อ่า
โอ้โอ้อ่ะโอ
ค่ะหนูก็มีเหมือนกันงั้นอะ
เค พูดไปก่อน
มีอะไรมีอะไร
เอาก็พูดไปก่อน
อ๋อ
โอเคได้
เราเลยคู่กันได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 อินเสิร์ต
นิ่งแค่ไหนคะ
นิ่งแต่โพสได้ค่ะ
โพสเหรอ
จะทางเดียวกันให้ได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอ ต่อเลยจ้า